สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิต UOB Premier กันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะ จะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้าง ที่สำคัญเนี่ยพลอยจะมาบอกกันทั้งหมดเลยนะคะ ว่าคุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ เงื่อนไขสิทธิประโยชน์ต่างๆของบัตรตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราสรุปให้ฟังกันทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากรู้แล้วนะคะว่าจะสมัครบัตร UOB Premier ได้ยังไงนะคะแล้วก็เงื่อนไขคุณสมบัติของเขามียังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาบอกรายละเอียดกันนะคะโดยถ้าใครอยากสมัครบัตร UOB Premier ตัวนี้นะคะพลอยเนี่ยจะมีการทิ้งลิงก์นะคะการสมัครเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะทั้งในตัว description นะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆสามารถกดผ่านลิงก์ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าการสมัครบัตรเครดิตของ UOB Premier กันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าการสมัครบัตรเครดิตของ UOB เลยค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะจะต้องบอกเลยนะคะว่าบัตรเครดิตของ UOB เนี่ยเขามีหลากหลายบัตรให้เราเลือกมากๆเลยนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะเพื่อนๆพลอยนะคะจะมาสรุปนะคะเป็นบัตรเครดิต UOB Premier ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่าบัตรตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะที่สำคัญเนี่ยตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะในการที่เราเนี่ยจะสามารถสะสมคะแนนนะคะเพื่อแลกรับกระเป๋าเดินทางได้ด้วยค่ะเพื่อนๆซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าโปรนี้เนี่ยมีตั้งแต่ 1 มกราคมนะคะถึง 31 มีนาคม 67 นี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าด้วยนะคะอยากมีบัตรเครดิตด้วยบัตรใบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะฟังมาถึงตรงนี้นะคะเราไปดูสิทธิประโยชน์นะคะของบัตรตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆก็สำหรับสิทธิประโยชน์นะคะของบัตรเครดิต UOB Premier ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่ามีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเราไปดูกันทีละข้อเลยนะคะทุกคนข้อแรกเนี่ยทุกการใช้จ่าย 25 บาทนะคะเพื่อนๆเราเนี่ยจะได้รับ 2 คะแนนด้วยกันนะคะโดยทุกการใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้านะคะแล้วก็ในดิวตี้ฟรีเนี่ย25 บาทเนี่ยจะได้รับคะแนนสูงสุดถึง 4 คะแนนกันเลยค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเขาเนี่ยยังมีการรับเครดิตเงินคืนนะคะ 5% ค่ะเพื่อนๆเมื่อเราเนี่ยมีการใช้จ่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะต่างๆนะคะตามรายละเอียดดังนี้เลยเนาะเขาจะมีให้เราเนี่ยแลกคะแนนนะคะรับเครดิตเงินคืน 15% เลยนะคะเพื่อนๆเมื่อเราเนี่ยมียอดค่าใช้จ่ายนะคะและใช้คะแนนนะคะ 1,000 คะแนนที่ห้างสรรพสินค้าในเครือ The Mall Emporium นะคะ M Quartier นะคะแล้วก็เซ็นทรัลทุกสาขาเนี่ยสามารถใช้ สิทธิประโยชน์ตัวนี้ได้นะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ในส่วนต่อไปค่ะเป็นการผ่อน 0% นะคะนาน 3 เดือนค่ะสำหรับยอดค่าใช้จ่ายในหมวดหมู่แฟชั่นโดยยอดเนี่ย 10,000 นะคะถึง 200,000 บาทนะคะต่อ sales slip เนี่ยสามารถใช้ได้นั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็ในส่วนต่อไปค่ะเพื่อนๆคือเราเนี่ยสามารถรับเครื่องดื่มฟรีนะคะที่ร้านตามนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะก็ใครที่เป็นสายเครื่องดื่มเนี่ยบัตรตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะรับฟรีกันไปเลยนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ในส่วนของข้อสุดท้ายค่ะเพื่อนๆคือเราเนี่ยจะได้รับห้องพิเศษนะคะทุกคนที่สนามบินสุวรรณภูมิ 2 ครั้งต่อปีค่ะสำหรับใครที่เป็นสายเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยบัตรตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็คุ้มเลยนะคะใครที่ไปต่างประเทศบ่อยๆ ก็สามารถนะคะเข้าพักที่สนามบินได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะก็สำหรับสิทธิประโยชน์ของบัตรใบนี้นะคะพอต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะแล้วก็คุ้มมากๆสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบสิทธิประโยชน์ของบัตรใบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันดีกว่านะคะว่าคุณสมบัติของคนที่จะสมัครเนี่ยต้องมีอะไรกันบ้างเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะก็สำหรับคุณสมบัตินะคะเพื่อนๆพอขอเริ่มต้นตั้งแต่อายุของผู้สมัครเลยเนาะสำหรับบัตรหลักนะคะผู้ที่สมัครเนี่ยจะต้องมีอายุอยู่ที่ 20 ปีนะคะถึง 60 ปีค่ะส่วนบัตรเสริมถ้าเราจะเปิดเพิ่มนะคะก็สามารถทำเพิ่มได้นะคะตั้งแต่คนที่มีอายุ 15 ปีนะคะถึง 80 ปีเลยค่ะทุกคนสำหรับรายได้นะคะเพื่อนๆรายได้ต่อเดือนของคนที่จะสมัครบัตรใบนี้นะคะสำหรับคนไทยเนี่ยจะต้องมีรายได้นะคะ 30,000 บาทขึ้นไปนะแล้วก็สำหรับต่างชาตินะคะจะอยู่ที่ 50,000 บาทขึ้นไปนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับอายุงานนะคะใครที่เป็นสายพนักงานประจำนะคะจะต้องทำงานเนี่ย4 เดือนนะคะทุกคนแล้วก็มีการผ่านการทดลองงานค่ะส่วนถ้าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องมีกิจการนะคะมาแล้ว 3 ปีนั่นเองค่ะทุกคนและนี่นะคะทุกคนก็เป็นคุณสมบัตินะคะของผู้ที่จะสมัครบัตรเครดิตใบนี้ได้นะคะก็ให้เราตรวจเช็คคุณสมบัติของเรานะคะถ้าผ่านแล้วนะคะทุกคนก็สามารถสมัครได้เลยค่ะทีนี้นะคะเพื่อนๆเรามาดูในส่วนของอัตราดอกเบี้ยกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยของบัตรใบนี้นะคะซึ่งทุกๆการสมัครบัตรเครดิตนะคะเพื่อนๆเวลาที่เราเกิดการใช้จ่ายนะคะเราก็จำเป็นจะต้องคำนึงถึงเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของบัตรใบนี้กันค่ะสำหรับบัตรใบนี้นะคะเขาบอกไว้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะมีการฟรีค่าธรรมเนียมนะคะในปีแรกค่ะส่วนในปีถัดไปนะคะจะมีค่าธรรมเนียมบัตรนะคะอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะเพื่อนๆโดยค่าธรรมเนียมตัวนี้นะคะสำหรับบัตรเสริมเนี่ยก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีนะคะเมื่อเราเนี่ยมียอดค่าใช้จ่ายผ่านบัตรนะคะ 300,000 บาทขึ้นไปต่อปีค่ะก็คือปีแรกเนี่ยฟรีเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าปีที่2เนี่ยเราใช้นะคะถึง 300,000 บาทเนี่ยก็จะฟรีค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของข้อต่อไปนะคะอัตราดอกเบี้ยสำหรับชำระคืนขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 16% ต่อปีนะคะยังไม่รวมในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มนะแล้วก็อัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำนะคะ 5% นะคะของยอดเงินนะคะตามใบแจ้งยอดบัญชีในแต่ละเดือนนะคะเพื่อนๆนะในส่วนของค่าธรรมเนียมการเบิกถอนนะคะเพื่อนๆเงินสดเนี่ยจะอยู่ที่ 3% นั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็ ระยะเวลาชำระคืนนะคะ โดยปลอดดอกเบี้ยนะคะ ทุกคนหากชำระตามกำหนดเนี่ยจะสูงสุดนะคะอยู่ที่ 55 วันนะคะ นับตั้งแต่เขามีการสรุปยอดนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมนะคะเพื่อนๆเวลาเราจะทำบัตรเครดิตเนี่ยพลอยแนะนำว่าให้อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็เข้าใจในการจ่ายเงินอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีเครดิตใช้กันไปแบบตลอดนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆพอเราเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ได้รู้สรุปข้อมูลทั้งหมดไปหมดแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วอยากสมัครบัตรเครดิตนะคะตัว UOB Premier ตัวนี้แล้วนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยค่ะเขาจะมีบอกนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่สนใจสมัครบัตรเครดิต UOB ตัวนี้นะคะเพื่อนๆนะก็ให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือชื่อนามสกุลของเรานะคะ หมายเลขมือถือของเรานะคะ อีเมลค่ะเพื่อนๆอาชีพของเรานะคะรายได้ต่อเดือนของเราเท่าไหร่ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็ประเภทบัตรที่ต้องการสมัครค่ะ อย่างในวันนี้นะคะที่พลอยแนะนำนะคะ เพื่อนๆกดมาได้เลยนะคะ แล้วก็กดเลือกนะคะสมัครบัตร UOB Premier แบบนี้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ถ้าใครมีจะถามก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ เพื่อนๆให้เราติ๊กถูกยอมรับนะคะ แล้วก็กดคำว่าตกลงได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดตกลงไปแล้วนะคะ ตัวใบสมัครตัวนี้เนี่ยจะถูกส่งให้กับพนักงานของ UOB ค่ะ แล้วเรานะคะก็นั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยพอพนักงานเนี่ยโทรกลับมาหาเราแล้วนะคะ เราก็พูดคุยกับพนักงานได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการสมัครบัตรใบนี้เนาะหรือว่าถ้าใครเนี่ยมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามกับพนักงานท่านที่โทรมาได้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวิธีการสมัครบัตรเครดิต UOB Premier ตัวนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะ หรือว่าถ้าใครนะคะอยากสมัครบัตรอื่นๆของตัว UOB เนี่ยก็สามารถนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆนะคะ มาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่อยากฟังรายละเอียดของบัตรเครดิต UOB อื่นๆนะคะก็สามารถติดตามกันต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพลอยเนี่ยก็จะออกบัตรเครดิตตัวอื่นๆของ UOB นะคะออกมาเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ